สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP สุดท้ายนะคะสำหรับ กลุ่มค่าลดหย่อนภ.ง.ด.94นะคะในคลิปที่จะพูดในวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ค่าลดหย่อนกลุ่มเงินบริจาคนะคะในปัจจุบันนี้นะคะเงินบริจาคเนี่ยก็จะ มีอยู่3รายการนะคะก็จะมีเงินบริจาคพรรคการเมืองนะคะแล้วก็บริจาคการศึกษาการกีฬาโรงพยาบาลนะคะตรงนี้ได้2เท่า แล้วก็บริจาคมูลนิธิ วัดวาอารามนะคะไม่ว่าจะ ของศาสนาใดนะคะตรงนี้ก็เป็น บริจาคทั่วไปนะคะก็จะได้ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะแต่กลุ่มเงินบริจาคพรรคการเมืองกับบริจาคการศึกษาสาธารณกุศลเนี่ยก็จะเป็นมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ เงินบริจาคพรรคการเมืองเนี่ยก็จะเป็นค่าลดหย่อนโดยแท้นะคะก็ จะเป็น ก็เวลาที่เราคำนวณภาษีเนี่ยก็จะมีการ เอาเงินได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนนะคะตัวเงินบริจาคพรรคการเมืองตรงนี้ถ้าเรานึกภาพแบบแสดงรายการภ.ง.ด.94 ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นพวกลักษณะเดียวกับการลดหย่อนส่วนตัวหรือการลดหย่อนพวกเบี้ยประกันชีวิต ประมาณนี้นะคะซึ่งจะต้องทำการเฉลี่ยหารได้กึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าในตัวกฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายที่ออกมาใหม่ไม่กี่ปีนะคะสำหรับการบริจาค เงินให้พรรคการเมืองซึ่งการบริจาคพรรคการเมืองตัวนี้จะบริจาคเป็นเงินเป็นทรัพย์สินหรือเป็นประโยชน์อื่นใดก็ได้นะคะ ในตัวกฎหมายเนี่ยเขียนว่าตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 10,000 บาทนะคะดังนั้นแปลว่าในการใช้ภ.ง.ด.94เนี่ยก็เป็นไปตามหลักการปกติซึ่งใช้ได้แค่กึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วน การ ใช้สิทธิ์ลดหย่อนเงินบริจาค2เท่ากับบริจาคสาธารณกุศล ตัวนี้ก็จะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไปซึ่งจะนำมาใช้ หัก ออกจากเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหลังหักค่าลดหย่อนแล้วนะคะสำหรับเงินบริจาคการศึกษาการกีฬาตัวนี้นะคะ ก็จะมี ตัว ตัดออกมาจากภ.ง.ด.94 ให้เห็นนะคะสำหรับการมันจะอยู่ใน part คอควายการคำนวณภาษีสำหรับ การหักลดหย่อนเงินบริจาคการศึกษาการกีฬาโรงพยาบาลตัวนี้นะคะเขาก็จะ ตัวแบบภ.ง.ด.94 เนี่ยก็จะออกแบบมาว่ามีเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ แล้วก็หักค่าลดหย่อนที่รวมมาทุกรายการที่ผู้เสียภาษีมีนะคะแล้วหักออกจากเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายคงเหลือเท่าไหร่ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวตั้งนะคะในการที่จะนำ เงินบริจาคการศึกษาการกีฬาโรงพยาบาลตัวนี้นะคะหักออกไปได้2เท่านะคะของจำนวนเงินที่ได้จ่ายไปจริงนะคะในช่วง6เดือนแรกแต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหลังหักค่าลดหย่อนนะคะตรงนี้เราก็จะต้อง นำตัวเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหลังหักค่าลดหย่อนเนี่ยเป็นฐานในการคิดนะคะว่าหักค่าลดหย่อน2เท่าตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะได้2เท่าแต่ก็จะไม่เกิน10%ดูแบบตามมันนะคะของข้อ3หลังจากที่ถ้าเกิดว่าเรามีการบริจาค2เท่าไปแล้วถ้าเรามีบริจาคทั่วไปด้วยไปบริจาคให้วัดหรือไปบริจาคให้มูลนิธิซึ่งเป็นองค์การสาธารณกุศลนะคะก็จะหักค่าลดหย่อนได้ ซึ่งเดิมเนี่ยเราเรียกว่าค่าลดหย่อนปกตินะคะก็คือ เป็น หักเงินบริจาคไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหลังหักค่าลดหย่อน หลังหักเงินบริจาค2เท่านะคะเราก็จะต้องนำเงิน คงเหลือสุทธิคงเหลือตรงนั้นเนี่ยมาเป็นฐานในการคำนวณนะคะว่าไอ้10%ตัวเนี้ยมันใช้ได้เท่าไหร่นะคะ ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะตรงนี้ซึ่งอย่างที่บอกนะคะภ.ง.ด.94เนี่ยเป็นการชำระภาษีครึ่งปีนะคะเป็นการยื่นแบบ ครึ่งปีซึ่งจริงๆรายการค่าลดหย่อนพวกนี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ ในตอนยื่นแบบภ.ง.ด.90ได้นะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อๆไป ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy ByPK